วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสื่อท้องถิ่นของสหรัฐได้เปิดเผยว่ารัฐเท็กซัสพบการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศร้อนจัดพุ่งแตะระดับสูงครั้งใหม่ในรอบสองทศวรรษในปี สองพันยี่สิบสอง ท่ามกลางการเสียชีวิตที่เพิ่มอย่างรวดเร็วของผู้อพยพและอุณหภูมิที่พุ่งสูงจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โดยรายงานระบุว่าประชาชนในรัฐเท็กซัสเสียชีวิตจากอากาศร้อนในปี สองพันยี่สิบสอง อย่างน้อย สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย ซึ่งเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตรายปีสูงสุดของรัฐนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นอย่างน้อย โดยหลายรายมีแนวโน้มเป็นผู้อพยพที่เสียชีวิตหลังจากข้ามพรมแดนสหรัฐเม็กซิโก ขณะที่จอห์นนิวเซนแกมมอนนักภูมิอากาศวิทยาของรัฐเท็กซัสเปิดเผยว่าเท็กซัสยังเผชิญฤดูร้อนที่ร้อนที่สุดอันดับสองในประวัติศาสตร์ระหว่างฤดูแล้งรุนแรงที่สุดในรอบกว่าทศวรรษ